น่าเสียดาย นางเอกมากฝีมือช่องดันแต่ดังไม่สุด เป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้ว เมื่อทางสถานีอยากจะปั้นใครสักคน ก็ต้องปั้นกันแบบสุดใจ เดินหน้าอัดละครแน่นอย่างรัวๆ บางรายประสบความสำเร็จ แต่บางคนแม้จะพัฒนาฝีมือดีขึ้น แต่ก็น่าเสียดายที่มันยังดังไม่สุด มีใครกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มต้นที่คนแรกจากดินแดนวิก3มิ้นท์รัญชน์รวี ถูกทางสถานีดันหนักมากกับผลงานเด่นในเรื่องคือเธอ แต่ก็ออกมาน้อยมาก ในเจ้าเรื่องลายกินรีที่ต้องมาตายก่อนซะอีก งานนี้ก็ต้องชิดจอรอดูกันต่ออีก2เรื่อง เพราะว่าเธอขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัว ในกลเกมรักและดุลอับซ้อน ไปต่อกันที่วิกหมอชิดอย่างพระพายรมิดา สวยหวานการแสดงถือว่าโอเคเลย เธอประกบทั้งพระเอกเบอร์หนึ่งมาแล้วอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่สุดท้ายกระแสเงียบไปสักหน่อย ก่อนที่ทางสถานีจะดันต่อให้เป็นลูกสาวของกบสุวนันท์ในเรื่องเพลิงกินรี แต่ก็ถูกพับโปรเจกต์ออกไปซะอีก ล่าสุดเปลี่ยนมาพิสูจน์เคมีใหม่กับยูโรยศวรรษจะฟินสมใจแฟนๆหรือไม่ต้องติดตาม อีกหนึ่งสาวสวยปูเป้เกศริน เธอคนนี้ละครแน่นเวอร์ ซึ่งก็น่าเสียดายกับละครเรื่องรังรักพลังใจ พลิกเล่นเป็นแฝดแต่เรตติ้งกลับเลือนราง และไหนจะโดนทัวร์ลงหนักมากในเรื่องบ่วงวิมาลา ล่าสุดผลงานที่ใกล้จะลงจอเปลี่ยนบู๊ไปซะเลย เพลิงไพรจะเปรี้ยงหรือไม่ต้องตามลุ้นกัน ฝากฝั่งช่องวัน 31 นางเอกหน้าหวานเพลงขวัญนัตยา ดาวรุ่งมาแรงถูกช่องดันแบบสุดใจ และที่น่าปรบมือก็คือการแสดงของเพลงขวัญนั้นดีขึ้นมาก แต่ที่น่าเสียดายมากก็คือมีโอกาสได้ประกบคู่พระเอกแถวหน้าอย่างต่อธนภพในเรื่องใต้ล่า แต่กลับไม่ค่อยมีคนพูดถึงเธอเลย เอาเป็นว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อ แฟนๆก็ส่งกำลังใจให้พวกเธอกันได้นะคะ